สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการต่อ มอเตอร์พัดลมนะครับตัวนี้มันใช้สำหรับเครื่องปรับอากาศนะครับ หรือเราเอาไปดัดแปลงเป็นใส่ใบพัดแล้วก็พัดลม ทั่วไปได้นะครับ ซึ่งวิธีการต่อมันก็ไม่ยากนะครับ เขาจะบอกไว้อยู่ที่ไอ้ nameplate ของมันนะครับ ซึ่งเราอันดับแรกนะครับ เรามาดูที่ว่าสายไฟนะครับ black ก็คือไอ้สีดำนะครับ ส่วนสีน้ำตาลนะครับ ก็ต้องไปผ่าน cap ก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องมี cap start นะครับ แล้วก็ออกที่สีขาวนะครับ แล้วก็ไปเข้าเต้ารับหรือว่า ขันต่อเข้าอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ ที่ใช้ควบคุมไฟฟ้านะครับ ในฝั่งนี้ที่มันเขียนไว้นะครับ โมเดลนะครับ มันเป็นรุ่นของมันนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ 0.65 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดเราต่อผิดหรือต่อไม่ถูกไงซึ่งเราวัดกระแสดูได้ว่ามันจะใช่ไหม ถ้าเกิดมันยังไม่มีโหลด มันจะกินกระแสน้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ 95 วัตต์นะครับ แคปที่ใช้นะครับ ของรุ่นนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ 5 ไมโครนะครับ 5 ไมโครนะครับ 400 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับ RPM อยู่ที่ 900 รอบนะครับ ต่อนาทีนะครับ โอเค เราต่อไปเรามาดูนะครับ ว่ามันต่อยังไงนะครับ ซึ่งที่มันเขียนบอกไว้นะครับ มันจะออกมาอยู่ 3 เส้นนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะมี 3 เส้น มา 3 เส้น ซึ่งเมื่อกี้นี้สีที่มันจะ ตัวนี้ผมต่อไว้แล้วแหละ สีที่มันจะ เข้า แคปนะครับ ภาษาของช่างเขาจะพูดกันแบบนี้ ก็คือสีน้ำตาลนะครับ ออกที่สีขาวนะครับ ออกที่สีขาวนะครับ แล้วก็เส้นนี้ก็คือไปเข้า ไฟนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ไปเข้านิวตันนะครับ แต่ว่ามันสลับกันใช้งานได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะ เสียบผิดเสียบถูกนะครับ ไม่มีผลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง ทดสอบดูนะครับ แล้วก็วัดกระแสดูว่ามันถูกต้องไหม วิธีเราต่อถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่ฉนวนนะครับ ป้องกันไฟช็อตก่อนครับ ครับผม เมื่อผมใส่ฉนวนนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทดลอง เดี๋ยวผมตัวนี้จะ กลัวมันมองไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยใช้ไอ้มันไม่มีใบพัดก็เลยใช้กระดาษทิชชู่มาว่ามอเตอร์มันหมุนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันมองในกล้องไม่เห็นครับขออนุญาตเสียบสายไฟเข้านะครับ เนี่ยครับผม ก็คือเมื่อมันหมุนถ้าเกิดเรามีตัววัด กระแสไฟนะครับ ให้เช็คดูว่ามันกินกระแสกี่แอมป์นะครับ ตัวนี้ ถามว่าทำไมมันยังกินน้อยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใส่ใบพัดนะครับ ยังไม่มีโหลดนะครับ 0.38 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดเราต่อผิดมันจะกินเยอะกว่านี้นะครับ ตัวนี้ซึ่งเราต่อถูกแล้วนะครับ มันก็เลย กินกระแสน้อยนะครับ เมื่อมันเราใส่ใบพัดมันจะ กินกระแส เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับ หน้าร้านอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ 90 วัตต์นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ในการต่อนะครับ สามารถเอาไปต่อใช้งานเองได้ ถ้าเกิดดูจากวิดีโอตัวนี้ไปนะครับ ก็สามารถต่อใช้งานเองได้ ถึงแม้ว่าไม่มีคลิปแอมวัดกระแสดูนะครับ ถ้าเกิดต่อตามนี้ มันก็จะทำงานเป็นปกตินะครับ หรือถ้าเกิดเราใช้งานนานไป ตัวนี้มันเกิดการเสื่อมคุณภาพ มันจะทำให้มอเตอร์หมุนช้าลง แต่ว่ามอเตอร์จะยัง ไม่ไหม้นะครับ ไม่ได้ไหม้นะครับ แต่มันจะหมุนช้าลงก่อน ให้เราไปซื้อ ไอ้ตัวซี่สีดำนี้นะครับ หรือว่า capacitor นะครับ ตัวนี้ ให้เราเอานำมาเปลี่ยนนะครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถซ่อมเองได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาช่างนะครับ ถ้าเกิด ช่างมาเขาก็จะคิดราคาเพิ่มนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ